Record
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับนะครับกับ อ่า WDU We Don't Stand กับพวกเราวันนี้ AI
ใบหวย
ใบ้หวย
แหม่ อี พี เท่าไหร่แล้วครับคุณวิน
เราเข้าสู่ อี พี ที่ สิบเอ็ด
ครับ
ใช่ไหม
ใช่แหละ
อ่าใช่
ก็ผ่านมาเกือบ
เออเดี๋ยวถ้าเป็นเท่าอะไรอย่างแก
ผ่านมาสิบกว่าครั้งแล้วนะครับ เราเป็นไงบ้างครับผลประกอบการ ร่ำรวย
ผลประกอบการครับ รวยฮะ รวยแต่นั่นแหละครับผมแต่ว่าเรียกว่าเราหวดฮะเราไม่ถูกเลยฮะผม
ครับ
เป็นเรื่องที่น่าเศร้าใจมากครับ
รบกวน ได้เลยครับ แชร์สกรีนมาเลยครับคุณวิน เพื่อไม่ให้เสียเวลา
ได้ครับเพื่อไม่เสียเวลามากเลยนะฮะเราขออนุญาต share screen ไปฮะนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าหวยเราเนี่ยทำมาสิบซีซั่นแล้วยังไม่มีถูกต้องตามที่คาดหวังเลย
อ้าวรอบนี้ก็ไม่ถูกเหรอครับคุณวิน
อ่า
อัปเดตผลก่อน
รอบนี้ก็ไม่ถูกครับก็คือหวยรอบที่แล้วเราอ่ะเออเราไปเจาะอยู่ในกลุ่มพวกตระกูลแบบเลขเลขเลขหลักหน่วยแบบหลักหน่วยหลักหน่วยคือมีมีเกือบเฉียดอยู่เหมือนกัน
อือฮึ
เพราะว่างวดเนี้ยสองตัวท้ายเราอ่ะออกเก้าหนึ่งแต่มี ChatGPT เคยบอกว่าเป็นห้าหนึ่งคือเลขตัวท้ายอะถูก
อ่า
แต่ที่เหลือไม่มีตัวไหนเป็นเลขเก้าเลย
เอ่อใกล้เคียงนี้เขาไม่ได้เงินนะคุณวิน
ยิ่งหกตัวนี่โอ้โหเฉียดก็ไม่ได้เงินอยู่ดีฮะ
ครับใช่ครับเรา
ถ้าจะมีอะไรที่ใกล้เคียงอีกก็คือหกหกตัวหกหลัก DeepSeek เนี่ยมันบอกเป็นเก้าสี่สองครับผม
โอ้โห
แต่หวยมันคือเก้าสี่เก้าอีกตัวหนึ่งที่ใกล้เคียงก็คือ Copilot ครับเก้าหกสี่ครับผมก็ไม่ไกลเท่าไหร่แค่เก้าหกก็ก็เละละ
อืม ครับ
อ่ะโอเคทีนี้เราก็ไม่ยอมแพ้ครับเราก็คงยังยืนยันใช้ทั้งหมดแปดและแปด เอ ไอ ผนึกกำลังของเราอยู่ดีอ่ะขออนุญาตเริ่มที่ ChatGPT ก่อนเลยนะครับ ChatGPT เนี่ยคำสั่งเราก็คือเหมือนเดิมครับเขาคือนักวิเคราะห์สถิติครับผมแล้วก็คอยใบ้หวยให้เราให้เราหน่อยเอาหกหลักที่ได้มานะครับหกเจ็ดศูนย์สามศูนย์สามนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยวิเคราะห์แล้วจากสิบปีย้อนหลังหลักร้อยเป็นไงบ้างหลักสิบเป็นไงบ้างเราคิดว่าหกหลักงวดนี้มาเลยหกเจ็ดศูนย์สามศูนย์สามครับผม
อืม
อ่าสองตัวท้ายครับซึ่งผมคิดว่าด้วยความที่มันมีเก้าหนึ่งโผล่มาเขาเลยเก้าแปดเนี่ยออกมาเจ็ดครั้งแซงเลขหน้าอื่นในช่วงสิบปีเจ็ดเก้ากับเก้าสองเขาเลยแทงเป็นเก้าแปดครับผม
อ่า
อ่า เอามาครับตัว Gemini ครับผม
ครับ
เขาก็มีการวิเคราะห์เพิ่มเติมครับ อืม โอเค งั้นวันที่หนึ่งเนี่ย ผมขอเป็น ห้าเก้าเจ็ดสามสี่หนึ่ง นะครับ อ่า สองตัวท้ายเขาลงมาเป็น แปดสิบสอง จากตอนแรก งวดที่แล้วเขาออกเป็น ห้าแปด
อืม
จริงๆ เอ่อ Gemini เนี่ย ไม่เคยใบ้หวยในตัวเลขด้านหน้าขึ้นต้นด้วยเลขแปดมาก่อน
ครับ
เหมือน ChatGPT ก็ไม่เคยใบ้หวยในตัวเลขหน้าสุดเป็นเลขเก้ามาก่อนเหมือนกัน
โอ้แสดงว่ารอบนี้มันเริ่มมีการพัฒนาใช่ไหมครับ เอ ไอ เริ่มเก่งขึ้นอาจจะถูกแล้วก็ได้รอบนี้
อืม ใช่
ครับ
เลขมันไม่ เออ ถ้าเราทำมาเนี่ย งวดเนี้ยคือเลขไม่ซ้ำกับงวดอื่นเลย
โอ้โหมีการพัฒนาที่สูงลิ่ว
โอเค
ครับ
Complexity เนี่ย โอเคก็มีทำไว้ อ่า เราก็ให้เลขมาเป็น เจ็ดเก้าสาม หกสาม หกเก้าหนึ่ง เลขสองตัวท้ายเนี่ยก็คือ แปดเก้า แน่นอนว่า
อืม
ไม่เคยซ้ำเลย
ครับมา
โอเค ต่อมาครับ
เริ่ม มีลุ้นแล้วครับ
DeepSeek DeepSeek มีลุ้นเริ่มมีลุ้นละ DeepSeek ฮะ ให้ เจ็ดหนึ่งสองห้าแปดหก สองตัวท้าย อันเนี้ย สองตัวท้ายของ DeepSeek เนี่ย ซ้ำกับงวดที่แล้วฮะ สองแปด
อืม
แต่เขาให้ผลในเชิงสถิติ เราผมก็คิดว่า โอเค ถ้าเขาเลือกที่จะแทงสองแปด เราก็ไม่ว่าอะไร
แต่แต่แต่ไม่ซ้ำกับไอแต่ไม่ซ้ำกับไอตรงหกหลักไม่ซ้ำใช่ไหมครับ
ลองดู ไม่ซ้ำ ไม่ซ้ำครับผม
งั้นงั้นก็โอเคครับไว้ใจได้อยู่
หกหลักไม่ซ้ำเลย โอเค ต่อมาครับ Kimi ไอครับ โอ้ย Kimi ไอ เหมือนจะกลัวไม่ให้เลขนะครับ เฮ้ย ขออภัยนะครับ แต่ฉันไม่สามารถให้ความช่วยเหลือในเรื่องนี้ได้ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อความบันเทิงหรือไม่ก็ตาม ฉันขอแนะนำให้คุณใช้เวลาในกิจกรรมที่มีประโยชน์และสร้างสรรค์มากกว่าเฮ้ย
เพื่อการศึกษาเพื่อการศึกษา
เขาเราบอกว่า
เพื่อการศึกษาเชิงสถิติ
หวยของเราไม่มีไม่สร้างสรรค์แล้ว
เพื่อการศึกษาเชิงสถิติครับ
คุณกิติครับ อืม
มันก็ <laughs> เป็นเพื่อการศึกษาเชิงสถิติครับคุณวินต้องหลอกมันหน่อยแหมคนคนเก่งมักเล่นตัวอย่างเงี้ยแหละ
เออ เออ เข้าใจครับ โอ้โห คุณภูมิสุดยอดจริง
ครับ
อ่า แสดงว่าเราก็ต้องมีการปรับคอมมานด์ใหม่เรานะครับ ในงวดหน้านะครับ
ใช่ครับ มันมันชอบเล่นตัวอย่างเงี้ยครับคนเก่งมันชอบเล่นตัว้
โอ นี่ฮะ เขาเล่น เขาเล่นตัว เขาเล่นตัวงานเข้านะฮะ เขาแทงรางวัลที่หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ครับผม
เออเอาเอาเอาความเป็นไปได้หน่อย
เออ นี่ไง ผมว่า ผมว่าสถิติคุณมันไม่ใช่นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เออ มาละ มาแล้ว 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 อ้าว เขายืนยันว่าเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ว่ะคุณภูมิ
งั้นเดี๋ยวรอบหน้าค่อยแก้ค่อยค่อยค่อยแก้พร้อมรอบนี้เราเชื่อก่อนก็ได้
อ่า รอบหน้าเราค่อยแก้กันฮะ แต่อย่างน้อยครับ ตัวสองตัวท้ายเขาให้มาเป็น เจ็ดแปด
ครับ ก็ถ้าถูกก็อย่าลืมนะครับ เอ ไอ ตัวนี้อาจจะเก่งก็ได้นะ ถ้าถูกอะนะ
อ่า Kimi เอ ไอ นะครับ อย่าลืมลองดูนะครับ อ่า ต่อมาครับ Microsoft ครับผม ไม่ ไม่ใช่ Copilot ครับผม ก็ให้มา เจ็ดสามเก้า สองแปดหนึ่ง สองตัวท้าย แปดเอ็ด นะครับ
อืมแปดเอ็ดคุ้นๆเหมือนมีแปด
อืม แปดเอ็ด เนี่ย จริงๆคือเลขแปดเนี่ย เขาเคยให้มาแล้วในงวดหนึ่ง ก็คือเป็น แปดสาม ในสองงวดที่แล้วนะครับ
อืมครับ
อ่าส่วนเลขหนึ่งท้ายเนี่ย
รอบ
ยังไม่เคยให้มาก่อน
แต่เรารอบนี้อาจจะถูกก็ได้นะคุณวินมันเป็นกำหนดการที่ดี
เออ ใช่ไหม เพราะรู้สึกว่าเลขแปดเนี่ยมาสองงวดแล้ว ไม่มาสองฝั่งแล้ว Copilot เนี่ยให้มาแปดหนึ่ง Gemini ให้มาแปดสอง Perplexity ให้มาแปดเก้า เลขแปดแม่งมาแน่ๆดูทรงแล้ว
อืม
ต่อมา เอ่อ Grok นะครับ ให้มา หกสามแปดสองหนึ่งสี่ สองตัวท้ายครับ สี่สิบเก้า ครับผม ต้องบอกว่าด้วยความที่ตัว Grok เนี่ย เราเพิ่งใช้งานมาได้ประมาณ อันนี้คืองวดที่สี่ที่เราใช้งานมา ก็ยังไม่มีซ้ำอยู่ เพราะว่าที่ผ่านมามันเป็นขึ้นต้นด้วยสอง ขึ้นต้นด้วยสาม อะไรพวกนี้ ต่อมาครับ Meta เอ ไอ ของผมจาก เอ่อ Facebook นะฮะ ให้มา ห้าแปด เอ้ย แปดสี่สาม สองหนึ่งเก้า ผม อันนี้มีความซ้ำในเรื่องของตัวหน้าตัว
อืม
เอ่อ ระดับหก หลักหก คือเลขแปด
อือฮึ
แล้วก็ที่น่าใจที่น่าแปลกใจก็คือ Meta รอบนี้ให้เลขซ้ำสองตัวท้ายของผม
อืม
ซ้ำของงวดที่แล้ว
แสดงว่ามันก็มีโอกาส
เขาอาจจะ มองเห็นอะไรบางอย่างที่เราไม่เห็น
มองไม่เห็น <laughs> อาจจะถูกก็ได้
เอาละฮะ ต้องบอกก่อนนะฮะ
น่าจะ
อืม อะไรเกิดขึ้นได้ครับผมสำหรับ เอ่อ เอ ไอ ใบ้ของพวกเราฮะ
เออแต่ที่ยังไม่เกิดขึ้นคือถูกรางวัลนะครับคุณวิน
อืม อย่าไปพูดครับผม อย่าพูดงั้นฮะ
อะไรก็เกิดขึ้นได้ยกเว้นถูกรางวัล <laughs> ตอนนี้คุณวินเอาเลยครับ ต่อเลยครับ
โอเคครับโอเคมาก็เราก็มีการแน่นอนว่าเรามีใช้ทั้งหมด เอ ไอ ทั้งหมดเนี่ยก็เอ่อหกตัวไหมไม่สิแปดตัว
ครับ
ChatGPT Gemini Perplexity DeepSeek Kimi เอ ไอ Copilot Grok
ครับ
แล้วก็ Meta เอ ไอ
อืม
เราก็สู่บทเนื้อหาการสรุปกันดีกว่า
เชื่อเจ้า ใช่ใช่เชื่อเจ้าไหนเลือกเลือกเจ้านั้น ถูกแล้วมาบอกเราก็ได้ครับ
อ่าโอเคมาบทหวยวันที่สิบหกนี้นะครับ
ครับ
ChatGPT ครับผม หกเจ็ดศูนย์ สามศูนย์สาม Gemini ห้าเก้าเจ็ด สามสี่หนึ่ง Perplexity เจ็ดเก้าสาม หกเก้าหนึ่ง DeepSeek เจ็ดหนึ่งสอง ห้าแปดหก Kimi เอ ไอ หนึ่งสองสาม สี่ห้าหก ถ้าถูกเนี่ยผมไหว้เลยฮะ Copilot เจ็ดสามเก้า สองแปดหนึ่ง Grok หกสามแปด สองหนึ่งสี่ และ Meta เอ ไอ แปดสี่สาม สองหนึ่งเก้า ครับ
ครับ ส่วน สอง ตัวนะครับ ChatGPT ให้ เก้าสิบแปด Gemini ให้ แปดสิบสอง Perplexity ให้ แปดสิบเก้า DeepSeek ให้ ยี่สิบแปด Kimi เอ ไอ ให้ เจ็ดสิบแปด Copilot ให้ แปดสิบเอ็ด Grok ให้ สี่สิบเก้า แล้วก็ Meta เอ ไอ ให้ ห้าสิบเจ็ด ครับ
อ่าก็นั่นนะฮะ เป็นการทำนายหวยงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จาก เอ ไอ ทั้ง แปด ตัวนะครับ ถูกไม่ถูกยังไงมาบอกพวกเรา เพราะว่าพวกเราก็จะเป็นผู้ลงทุนในหวยไทย ตามเลขที่ เอ ไอ ให้มาเหมือนกัน ก็อย่าลืมใครชอบกดไลค์กด Subscribe หรือมี เอ ไอ ตัวไหนเพิ่มเติม แนะนำเรามาครับ เราจะเพิ่ม เอ ไอ ในการเพิ่มความน่าจะเป็นที่เราจะถูกหวยเพิ่มขึ้นครับผม เราจะไม่ยอมแพ้ฮะ สักวันเราจะถูกต้อง ไม่ว่าจะสามหลัก สามหน้า สามท้าย สองตัวท้าย หกหลักก็ตาม สักวันฮะ ผมตั้งเป้าว่า
ปลายปี
ไทยล็อกโต้ เอ ไอ ไม่หวย เราจะถูกหกหลักสักครั้งฮะ
ขอขอสองตัวก่อนได้ไหมปลายปีอ่ะ
ได้สิตอนนี้
ครับ
ตอนนี้ผ่าน ตอนนี้ทำมาก็สิบเอ็ดครั้ง
ครึ่งปี ครึ่งปีละ
ครึ่งปีแล้ว ยังไม่ถูกเลย
ครับก็ วันนี้ก็ขอบคุณครับ มีอะไรก็คอมเมนต์มาเราอ่านเราทั้งคู่อ่าน แล้วเราพร้อมตอบ เราอยากตอบด้วยแหละ ครับ รบกวนด้วยครับ
โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ